สวัสดีเช้าวันที่ 9 มกราคม 2566 สำหรับเช้าวันนี้ก็มีผลฟุตบอลในหลาย ๆ รายการมาให้แฟนบอลทุกท่านได้ติดตามรับชมกันครับ โดยโปรแกรมหลัก ๆ จะเป็น เอฟเอคัพอังกฤษที่ยังมีการลงแข่งขันกันในหลาย ๆ คู่ ซึ่งผลการแข่งขันจะเป็นอย่างไร เรามารับชมกันเลยครับ เรามาเริ่มกันที่ผลฟุตบอล เอฟเอคัพอังกฤษรอบ 3 คู่แรกบริสตอลซิตี้เสมอกับสวอนซีซิตี้ 1-1 ดาร์บี้เคาน์ตี้เอาชนะบาร์นสลีย์ไป 3-0 คาร์ดิฟซิตี้เสมอกับลีดยูไนเต็ด 2-2 นอริชซิตี้แพ้แบล็กเบิร์นโรเวอร์ไป0-1 ฮาร์ลีพูลแพ้สโต๊กซิตี้ 0-3 สต็อกพอร์ตแพ้วอลซอน 1-2 แมนเชสเตอร์ซิตี้ถลุงเอาชนะเชลซีไปด้วยสกอร์ 4-0 และแอสตันวิลล่าแพ้คาบ้านให้กับสตีฟเน็ตไป 1-2 ครับ มาต่อกันที่ผลฟุตบอลลาลีกาสเปน ซึ่งเป็นนัดที่ 16 ของฤดูกาลครับ คู่แรกอัลเมเรียแพ้เรอัลโซเซียดัดไป0-2 ราโยบาเยกาโนแพ้เรอัลเบติส 1-2 เซบียาเอาชนะเกตาเฟ่ 2-1 และแอตเลติโกมาดริดแพ้บาร์เซโลนา 0-1 ครับ มาดูสรุปตารางคะแนนลาลีกาสเปนกันครับ อันดับ 1 บาร์เซโลนา 41 คะแนน อันดับ 2 เรอัลมาดริด 38 คะแนน อันดับ 3 เรอัลโซเชียดัด 32 คะแนน อันดับ 4 เรอัลเบติส 28 คะแนน และอันดับ 5 แอตเลติโกมาดริด 27 คะแนนครับ และ 5 อันดับในโซนท้ายตารางครับ อันดับ 16 เซลตาบีโก้ 16 คะแนน อันดับ 17 เซบียา 15 คะแนน อันดับ 18 กาดิส 15 คะแนน อันดับ 19 เอสปันยอน 14 คะแนน และอันดับ 20 เอลเช่มีเพียง 4 คะแนนครับ มาต่อกันที่ผลฟุตบอลกัลโช่เซเรียอาอิตาลีนัดที่ 17 ของฤดูกาลครับ คู่แรกซาแลนิตาน่าเสมอกับโตริโน่ 1-1 ลาซิโอเสมอกับเอมโปลี 2-2 สเปเซียเสมอกับเลสเช่ 0-0 ซามโดเรียแพ้นาโปลีไป 0-2 และเอซีมิลานเสมอกับ AS โรม่าไปด้วยสกอร์ 2-2 ครับ มาดูสรุปตารางคะแนนกันครับ โดย 5 อันดับทีมนำมีดังนี้ อันดับ 1 นาโปลี 44 คะแนน อันดับ 2 ยูเวนตุส 37 คะแนน อันดับ 3 เอซีมิลาน 37 คะแนน อันดับ 4 อินเตอร์มิลาน 34 คะแนน และอันดับ 5 ลาซิโอ 31 คะแนนครับ และ 5 อันดับในโซนท้ายตารางครับ อันดับ 16 ซาสซูโอโล 16 คะแนน อันดับ 17 สเปเซีย 15 คะแนน อันดับ 18 ซามโดเรีย 9 คะแนน อันดับ 19 เครโมเนเซ่ 7 คะแนน และอันดับ 20 เฮลัส เวโรนามีเพียง 6 คะแนนครับ มาที่ผลฟุตบอลเซกุนดาลีกสเปนครับ กรานาดาเอาชนะคาทาเกนา 1-0 เรอัลซาราโกซาเสมอกับมิรานเดส 0-0 ลาสพาลมาสเสมอกับราซิ่งซานตาแดน 1-1 และเออิบาเอาชนะซีดีอิบิซาไป 1-0 ครับ มากันที่ผลฟุตบอลเอเรดิวิชี่ลีกฮอลแลนด์กันครับ โดยโปรแกรมจะเป็นนัดที่ 15 ของฤดูกาลครับ คู่แรกอูเทรคเสมอกับเฟเยนูร์ดรอตเตอร์ดัมไป1-1 NEC ไนเมเกนเสมอกับอาแจ็กอัมสเตอร์ดัม1-1 คัมบูแพ้โวเลนดัม0-3 และเอ็กเซลซิเออร์เอาชนะโกรนิงเกนไป1-0 ครับ มาดูสรุปตารางคะแนนกันครับ โดย 5 อันดับทีมนำมีดังนี้ อันดับ 1 เฟเยนูร์ดรอตเตอร์ดัม 34 คะแนน อันดับ 2 อาแจ็กอัมสเตอร์ดัม 31 คะแนน อันดับ 3 PSV ไอโฮเฟน 31 คะแนน อันดับ 4 FC ทเวนเต้ 30 คะแนน และอันดับ 5 อาแซดอักมา 30 คะแนนครับ และ 5 อันดับในโซนท้ายตารางครับ อันดับ 14 วิเทส อาเนม 14 คะแนน อันดับ 15 โกรนิงเกน 12 คะแนน อันดับ 16 เอมเมน 11 คะแนน อันดับ 17 โวเลนดัม 9 คะแนน และอันดับ 18 คัมบูมีเพียง 8 คะแนนครับ มาที่ผลฟุตบอลโปรตุเกสซุปเปอร์ลีกนัดที่ 15 ของฤดูกาลกันครับ ปากอสเดอเฟไรราเสมอกับ GD ชาเวต1-1 มาริติโมเอาชนะสปอร์ติ้งลิสบอนไป1-0 และบาวิสตาเอาชนะกิวิเซนเต้1-0 ครับ มาที่ผลฟุตบอลเฟรนช์คัพรอบ 64 ทีมสุดท้าย จูราซุฟุตแพ้อาชักซิโอ1-2 ดันเคิร์กแพ้การยิงจุดโทษโอแซ4-5 หลังจากเสมอกันในเวลาปกติ 2-2 ครับ และลีเอาชนะทูไป2-0 ครับ มาต่อกันที่ผลฟุตบอลสก็อตติชพรีเมียร์ลีกซึ่งนัดนี้เป็นนัดที่ 21 ของฤดูกาลครับ คู่แรกมาเธอร์เวลแพ้ฮิเบอร์เนียน2-3 ส่วนผลอีกคู่ดันดียูไนเต็ดแพ้กลาสโกเรนเจอร์0-2 มาต่อกันที่ผลฟุตบอลตุรเคียซุปเปอร์ลีกซึ่งเป็นโปรแกรมนัดที่ 18 ของฤดูกาลครับ คู่แรกคารากุมรักเสมอกับคอนยาสปอร์3-3 อันคารากูคูเอาชนะเคเซเรสปอร์ไป2-1 กิริซันสปอร์แพ้อุมรานิเยสปอร์0-1 และเฟเนบาเช่แพ้กาลาตาซารายไป0-3 ครับ และมาต่อกันที่ผลฟุตบอลจูปิแลลีกเบลเยียมกันครับ โดยเป็นโปรแกรมนัดที่ 19 ของฤดูกาลครับ คู่แรกราซิ่งเกงเอาชนะคลับบรูซไป3-1 ซุนเต้วาเรเกมเอาชนะเมเชเลน2-0 อันเดเลชแพ้ยูนิยงแซงกิลุสไป1-3 และ OH ลูเวนเสมอกับคอไทย 0-0 ครับ มากันที่ผลฟุตบอลออสเตรเลียเอลีกแม็กอาเธอร์ FC เอาชนะนิวคาสเซิลเจ็ตไป2-0 ครับ มากันที่ผลฟุตบอลอินเดียซูเปอร์ลีกมุมไบซิตี้เอาชนะเคราลาบลาสเตอร์ไปด้วยสกอร์4-0 ครับ และมาที่ผลฟุตบอลนัดกระชับมิตรสโมสรครับ เซนกันเลนเสมอกับแวเดอร์เบรเมน2-2 ครับ และมาปิดท้ายกันที่ผลฟุตบอล M150 แชมเปี้ยนชิพคู่แรกตราด FC เอาชนะกระบี่ FC 1-0 ราชประชา FC แพ้นครศรียูไนเต็ด0-1 ชัยนาทฮอร์นบิลเอาชนะศุลกากรยูไนเต็ดไป2-1 และเชียงใหม่ยูไนเต็ดเสมอกับเกษตรศาสตร์ FC แบบไม่มีสกอร์ 0-0 ครับ มาดูสรุปตารางคะแนนกันครับ โดย 5 อันดับทีมนำมีดังนี้ อันดับ 1 นครศรียูไนเต็ด 38 คะแนน อันดับ 2 สุพรรณบุรี FC 38 คะแนน อันดับ 3 นครปฐมยูไนเต็ด 33 คะแนน อันดับ 4 แพร่ยูไนเต็ด 30 คะแนน และอันดับ 5 อยุธยายูไนเต็ดมี 29 คะแนนครับ และ 5 อันดับในโซนท้ายตารางครับ อันดับ 14 เกษตรศาสตร์ FC 20 คะแนน อันดับ 15 ชัยนาทฮอร์นบิล 18 คะแนน อันดับ 16 กระบี่ FC 14 คะแนน อันดับ 17 ระนอง FC 13 คะแนน และอันดับ 18 อุดรธานี FC มีเพียง 8 คะแนนครับ และทั้งหมดนี้คือผลการแข่งขันของค่ำคืนที่ผ่านมาครับ ฝากกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยครับ